lecture ที่ เก้า นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ string นะครับ string คืออะไรนะครับ string ก็คือข้อความนะ เป็นมีประโยชน์อย่างไรก็มีไว้ใช้แสดงผลไว้เก็บข้อมูลนั่นคือ string นะครับ เขาต้องการให้เราทราบอะไรบ้างนะ ก็รู้ว่า string คืออะไรนะครับ ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้แล้วนะครับ จะใช้มันยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าในกรณีที่เป็นฟังก์ชันคุณจะส่งค่าอย่างไรนะ อันนี้ก็ สาม เรื่องนะครับ จุดประสงค์ของบทนี้นะครับ มาดูนะครับ ในลักษณะของข้อมูลแบบ string เนี่ยนะครับ string คือมันคือ array ของตัวอักษรนะ ตัวอักษรหนึ่งตัวเราเรียกมันว่า character นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะเนี่ยคุณลองดูอย่างเช่นข้อความคอมพิวเตอร์เนี่ยประกอบไปด้วยตัวอักษร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะ string มันคือ array ของตัวอักษรนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นค่าคงที่ก็ได้นะครับ จะเป็นตัวแปรก็ได้ โดยในรูปแบบนะครับ การประกาศนะ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ในหนึ่ง array จะมี backslash ศูนย์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัว backslash ศูนย์ตัวนี้นะครับ ซึ่งไอตัว backslash ศูนย์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวบอกว่าสิ้นสุดข้อความนะ ต้องมีไว้ทำไมนะครับ ผมถามว่าพวกเราในแต่ละคนเนี่ย ถ้าเราจะเก็บชื่อ เก็บข้อมูลชื่อ ชื่อของนักศึกษาเนี่ย ถามว่าแต่ละคนมีความสั้นยาวของตัวชื่อเท่ากันไหม ไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นคอมพิวเตอร์จะรู้ได้อย่างไรว่าชื่อใครสั้น ชื่อใครยาว อย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเขาจึงมีตัวอักขระพิเศษนะครับ backslash ศูนย์เนี่ยนะครับ ปิดท้าย เป็นตัวบ่งบอกว่าตรงเนี้ยสิ้นสุดข้อความแล้วนะครับ ตรงนี้สิ้นสุดความยาวของตัว string แล้วนะ เป็นในลักษณะนี้นะครับ แล้วรูปแบบการประกาศนะครับ ก็อย่างเงี้ยบอกว่าเป็นข้อมูลแบบ character ตัวนี้เราเรียนไปสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับเนี่ยก็คือเป็นการเขียน array นะครับ ซึ่งในที่นี้ใช้ตัวแปร str หรือว่า string เนี่ยนะครับ เก็บขนาดข้อมูลกี่ตัวอักษร ห้า นะครับ แต่เก็บจริงๆ เก็บได้แค่ สี่ เสียไป หนึ่ง ถามว่า หนึ่ง คืออะไร ก็ backslash ศูนย์ ตัวนี้นะครับ เป็นรหัสปิดท้ายว่าสิ้นสุดข้อความนะ นี่ก็ลักษณะการใช้งานนะครับของตัว string นะ อย่างเช่นตัวเนี้ยชื่อใช้ ยี่สิบห้า ตัวอักษร address ที่อยู่ใช้ หนึ่งร้อย ตัวอักษร อย่างเงี้ยนะครับ ส่วน pointer เราจะยังไม่พูดถึงนะครับ เราจะมาลงรายละเอียดกันในบทที่ สิบเอ็ด วันนี้ยังไม่กล่าวถึงนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ มันก็คือเป็น array character หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นกลุ่มข้อความนั่นเองนะครับ มาดูนะครับ การให้ค่านะครับ การให้ค่ามันเนี่ย หรือว่าคุณจะบอกว่ามันมีข้อมูลข้างในคืออะไรนะทำได้ สอง วิธีการ วิธีการแรกให้ไปทีละหนึ่งตัวอักษรเลย แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ให้ทีละตัวอักษร หรือวิธีการที่สอง double quote นะครับ ให้ไปเป็นชุดข้อความเลยนะ เป็นลักษณะนี้ double quote เปิด double quote ปิด ในลักษณะนี้นะครับ สังเกตดูตรงนี้ การใส่ช่องว่างหมายความว่า เราไม่กำหนดคือ unlimit นะครับ ไม่กำหนด เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดข้อความมี สิบ ตัวอักษร ตัวนี้มันก็จะเป็น automatic ที่ สิบ ตัวอักษรนะครับ ถ้ามี ยี่สิบ มันก็จะขยายตามจำนวนตัวอักษรนะครับ นั่นคือลักษณะของการไม่กำหนดนะ นี่ก็คือการกำหนดในส่วนของตัวแปรแบบ string นะครับ แล้วก็การให้ค่ามันนะ ต่อไปนะครับ ในลักษณะนะครับ ตัวเนี้ยมันก็จะมีตัวอย่างเรื่องการให้ค่าเนี่ย เนี่ยนี่คือให้เป็นชุดข้อความเลย ให้เข้าไปนะครับ หรือนะครับ ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ช่องว่างๆเนี่ยก็คือ สามารถขยายตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ สามารถขยาย อัตราส่วนได้นะครับ ว่าขึ้นอยู่กับชุดข้อความนะครับ อ่ะอย่างเช่นตัวเนี้ย เวลาคุณจะไปกรอกข้อมูลหรือว่าไปเก็บข้อมูลอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับ อย่างเช่นบางอย่างคุณทราบแน่นอนว่ามันคงที่อย่างเช่น รหัสบัตรประชาชนอย่างเงี้ยคุณรู้ละ fix คงที่แน่นอน แต่ถ้าคุณจะไปเก็บชื่อเนี่ยถามว่าชื่อแต่ละคนมันมีความสั้นยาวไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะไม่ fix นะครับไม่ fix ในส่วนของขนาด ของตัว array นะครับ ดังนั้นนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นในลักษณะของการไม่ fix นะครับ แต่บางสิ่งบางอย่างถ้าคุณรู้แล้วคุณก็ใส่ตัวเลขไปซะนะครับ อย่างเช่น รหัสบัตรประชาชนก็ สิบสาม แต่คุณก็ต้องกำหนด array เป็น สิบสี่ นะครับ อีกหนึ่งตัวเป็นรหัสปิดท้ายนะครับ backslash ศูนย์นะครับ เป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่ะดูนะครับ อันนี้เขาบอกว่าถ้ากรณีจะใช้กี่ตัวก็ให้กำหนดเผื่อเข้าไปไว้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะอ่ะมาดูในส่วนของตัวอย่าง ตัวอย่างตัวอย่างนี้พวกเราดูแล้ว มันเป็นการทำอะไร โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมนะครับ ตอนแรกเลยนะครับกำหนดในส่วนของ string นะครับ ซึ่งเป็น array ขนาด สิบ ตัวอักษรนะครับ first กับ last พูดง่ายๆก็คือเก็บได้ เก้า และ int เนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นตัวนับรอบนะครับ int i เนี่ยตัวนี้นะครับ ป้อนชื่อ ป้อนนามสกุลนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สังเกตดูดีๆ ถ้าคุณจะรับ รับเป็นในลักษณะของ string เราจะใช้เป็น percent s นะครับ ตรงนี้นะครับ percent s นี่คือรับข้อความเป็นแบบ string นะครับ ดังนั้นเมื่อคุณนำมาแสดง คุณก็เป็น percent s เช่นกัน นะครับ นี่ก็คือลักษณะของการนำมาแสดงนะครับ เขาก็ปริ้นชื่อคุณคืออะไรแล้วก็ทำการวนนะครับ วนวน ซึ่งในลักษณะของการวนนะครับ โดยการวนเนี่ย ตัวนี้ทำไมเป็น เปอร์เซ็นต์ c เปอร์เซ็นต์ c ก็คือ วนลูปพิมพ์ทีละ หนึ่งตัวอักษรนะครับ ตัวนี้เขาเว้นว่างไว้นะครับ หนึ่งคอลัมน์ แล้วหลังจากนั้นก็จะทำการปริ้นนะครับอลองรันโปรแกรมดูนะครับเนี่ย มันก็จะปรากฏหน้าตาตัวนี้เป็นหน้าตาของการ วนลูปนะเนี่ย ลูปบน วนลูปแสดงชื่อ ลูปล่างวนลูปแสดงนามสกุลนะครับ โดยลักษณะการแสดงนะครับ มันมีการแสดงเว้นนะครับ เว้นหนึ่งตัวอักษร หนึ่งตัวอักษรที่เว้นก็คือเนี่ยช่องว่างตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่เว้นช่องว่างตรงนี้ มันก็จะติดติดกันเลยนะ ดังนั้นการแสดงในส่วนของ array of character หรือว่า string เนี่ยนะครับ คุณทำได้อ่าเท่าที่เห็นตอนนี้ สอง วิธีการแล้วนะครับ ต่อไป นอกจากรับแบบวิธีการเมื่อกี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะ scan f ตัวนี้เลยเนี่ย scan f percent s แล้วก็ first เอาค่าที่รับจากคีย์บอร์ดนะครับ ไปเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า first พิมพ์ข้อมูลแสดงบนหน้าจอแบบ string นะ ดูในสไลด์ถัดไปนะครับ ในสไลด์ถัดไปเป็นการ get s นะคุณลองดูตัวนี้นะครับ get s get s ก็คือการ get string นะครับ get string เหมือนกันกับ scan f นะ แตกต่างกันตรงที่ว่าตัวเนี้ยเป็นคำสั่งในการเก็บค่าของ string เลย หรือว่ารับค่าข้อมูลของ string เลยนะครับ ก็มาดูนะครับ มาดูในลักษณะผลของมันนะครับ ตัวเนี้ยพอเราสั่ง print นะครับ ก็จะเป็นค่าที่คุณรับเข้ามานะครับ รับเข้ามาว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย percent s อันนี้ก็คือการแสดงค่าแบบเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างโปรแกรมสำหรับการใช้งานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไม่ใช้ get s คุณใช้อะไรได้อีกก็ใช้ scan f นะครับ scan f แต่ว่าตัวแปรที่รับก็เป็น percent s ก็คือเป็น string นะครับ ผลที่ได้ได้เหมือนกันนะ
สัญญา
โปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมนี้ พวกเราว่ามันเป็นโปรแกรมทำอะไร เป็นโปรแกรมทำอะไร
รับค่า
เออ ชื่อมันก็บอกนะ <laughs> รับข้อมูลเป็น string นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อมูล string ออกมาทีละเซลล์ หรือพิมพ์ออกมาทีละ
ตัว
ตัวอักษรนะครับ ป้อนเข้าไป สิบ ตัวก็พิมพ์ออกมา สิบ ตัวอักษรอะไรในลักษณะนั้นนะครับ อันนี้ก็คือสูงสุดป้อนได้กี่ตัวอักษร เจ็ดสิบเก้า เออ เจ็ดสิบเก้า ตัวอักษรนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ แผ่นสีเหลืองๆนี่ก็เป็นลักษณะการรันนะครับ อย่างเช่น ปรากฏข้อความนะครับ enter string นะ เสร็จแล้วก็อย่างเช่น I am free ฉันว่างก็ตามนั้นเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะของผลการรันนะครับ ต่อไปนะครับ การส่งผ่านค่านะครับ ระหว่าง string แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ ก็มาดูตัวอย่างเลยจะได้เห็นภาพนะ สังเกตดูนะครับ เรามีฟังก์ชันอยู่หนึ่งฟังก์ชันอยู่ด้านล่างนี้ เนี่ยฟังก์ชันตัวนี้เลย ตัวนี้หนึ่งฟังก์ชันนะครับ โดยฟังก์ชันฟังก์ชันนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณไปเขียนก่อน main คุณจะไม่ต้องมาเสียเวลามันประกาศบรรทัดนี้เลยนะ เผอิญว่าเขาเขียนหลัง main ผมถามว่าเขียนหลัง main ไว้ทำไม การอยู่ด้านหน้ากับอยู่ด้านหลังเรียกใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่การเขียนหลังจาก main เนี่ยนะครับ คุณจะต้องมีการประกาศว่ามีฟังก์ชันชื่อนี้อยู่ เออ ข้อดีของมันก็คือนะครับ สมมุติว่าคุณมี สิบ ฟังก์ชัน คุณก็จะเขียนต่อลงมาเรื่อยๆๆๆๆๆนะ แล้วไอ้สิบ ฟังก์ชันที่เหลือเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดคุณไปเขียนก่อนฟังก์ชัน main เนี่ย คุณจะเห็นโค้ดที่คุณไม่ต้องการ เพราะว่าสิ่งที่โปรแกรมรัน มันจะรันภายในฟังก์ชัน main เท่านั้น มันจะไม่รันในส่วนอื่น เว้นแต่ว่าฟังก์ชัน main เรียกฟังก์ชันอื่นๆนะครับ มันถึงจะไปทำงานที่ฟังก์ชันนั้นๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีสมมติคุณมีฟังก์ชันหนึ่งเนี่ย แล้วอยู่ด้านหน้า ถามว่าโปรแกรมจะรันไหม โปรแกรมไม่รันนะครับ โปรแกรมสนใจแค่ฟังก์ชัน main นะครับ แล้วโปรแกรมจะรันเมื่อไหร่ รันเมื่อมีการเรียกใช้จากฟังก์ชัน main ดังนั้นนะครับ การเอามาไว้ตรงท้ายๆเนี่ย เพื่อให้ให้มันดูไม่ เขาจะเรียกว่าไงดี ดูเหมือนกับว่ามันไม่ไม่มากวนสายตาเวลาคุณตรวจสอบโค้ดในส่วนของฟังก์ชัน main นะครับ ก็จะเป็นคร่าวๆดังนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยคุณลองสังเกตดูประกาศฟังก์ชันว่ามีฟังก์ชันที่ชื่อว่าฟังก์ชันหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปในฟังก์ชัน main ประกาศตัวแปรนะครับ ซึ่งเป็นตัวแปรแบบ character หรือพูดง่ายๆมันคือ string นั่นแหละนะครับ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ตัวอักษร แล้วก็ปริ้นว่าให้ป้อนชื่อนะครับ ป้อนชื่อแล้วก็ get string เข้าไปก็คือรับชื่อนะครับ พอรับชื่อเสร็จ ตัวแปรที่เก็บข้อมูลอยู่เนี่ย มันจะเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า string นะครับ รับชื่อเสร็จ เอา string ตัวนี้นะครับ ส่งเข้าไปในฟังก์ชัน string นะครับ ฟังก์ชันหนึ่งเนี่ยนะครับ ด้วยข้อความว่า string พอเรียกฟังก์ชันหนึ่งปุ๊บ โปรแกรมจะกระโดดมาทำงานบรรทัดนี้เลย บรรทัดล่าง ผมถามฟังก์ชันหนึ่งเนี่ย เป็นฟังก์ชันแบบไหน ฟังก์ชันมีกี่แบบครับ สี่แบบ ฟังก์ชันแบบไม่รับค่าและไม่ส่งค่ากลับ แบบที่หนึ่ง รับค่าแต่ไม่ส่งค่ากลับ แบบที่สอง ส่งค่ากลับแต่ไม่รับค่า แบบที่สาม และทั้งรับค่าและส่งค่ากลับ แบบที่สี่ สรุปแล้วมีสี่ สี่รูปแบบนะครับ ตัวนี้เป็นแบบไหน ฟังก์ชันตัวนี้เป็นแบบไหน
ค่าแต่ไม่ส่งกลับ
เป็นฟังก์ชันที่รับค่าแต่ไม่มีการส่งค่ากลับนะครับ รับค่ารับอะไรเนี่ยคุณลองดูนะครับ สิ่งที่รับมามันคือรับค่าที่เป็นแบบ string ดังนั้นคุณจะต้องมีการประกาศว่ามีการใช้งาน string เนี่ย นี้ประกาศตรงนี้เลยนะครับ ตัวแปรที่ชื่อว่า name ก็เป็น string เหมือนกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็เอา string มาใส่ใน name เนี่ย ก็คือพูดง่ายๆ เอาตัวแปร string มาใส่ไว้ใน name แล้วก็ print ข้อความ hello there นะครับ แล้วก็เอาค่าในตัวแปร name เนี่ยนะครับ percent s ก็มาใส่ เพราะฉะนั้นนะครับ โปรแกรมนี้จะทำหน้าที่อะไรนะครับ ก็อย่างนี้เลย ถามว่าคุณชื่ออะไร คุณก็พิมพ์ข้อความเข้าไป พิมพ์ข้อความเข้าไปเสร็จแล้ว มันก็จะ get s ก็ไปเก็บไว้ในตัวแปร string หลังจากนั้นนะครับ เมื่อรับข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ย มันจะถูกส่งต่อไปยังฟังก์ชัน ซึ่งชื่อว่าฟังก์ชันหนึ่ง ฟังก์ชันหนึ่งในทำหน้าที่ปริ้นบรรทัดล่าง ตัวนี้ถูกทำในฟังก์ชันหนึ่ง บรรทัดบนถูกทำในฟังก์ชัน main นะครับ เป็นในลักษณะนี้นะครับ แตกต่างกันนะ พอจบการทำงานนะครับ getch มีไว้ทำไมเนี่ย รอรับคีย์ใดๆหนึ่งคีย์จากคีย์บอร์ด โดยไม่ต้องโชว์ผลที่รับเข้ามานะครับ พูดง่ายๆก็คือตัวนี้สำหรับงานนี้นะ สำหรับงานนี้เขาบอกว่าให้เราดูผลก่อน ดูผลการรันให้เสร็จ แล้วรอคีย์ใดๆ ถ้าคุณกดคีย์ใดๆปุ๊บก็จบการทำงานของโปรแกรม อย่างเงี้ยนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็น เป็นไว้สำหรับการรอคีย์เฉยๆนะครับ ส่วน return ศูนย์เนี่ยใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าฟังก์ชัน main มันไม่ได้คืนค่าให้กับฟังก์ชันใดๆแล้วนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นในตัวอย่างโปรแกรม ต่อไป Array สอง มิติของ string นะครับ string มีแบบ หนึ่ง มิติที่ผมพูดผ่านมาเมื่อกี้แล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราพูดถึง สอง มิติ ถามว่า สอง มิติเนี่ยนะครับกำหนดอย่างไรก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็มีทั้ง row แล้วก็มีทั้งคอลัมน์นะ มี row แล้วก็คอลัมน์ โดยนะครับ โดยลักษณะของตัว array สอง มิติเนี่ยก็อย่างเช่นตัวนี้นะครับ char name แล้วก็ ห้า สามสิบเอ็ด นะครับ หมายความว่ายังไงนะครับ สามสิบเอ็ด เนี่ยเก็บตัวอักษรทั้งหมด สามสิบ ตัวบวกกับรหัสปิดท้ายอีกหนึ่งตัวก็เป็น สามสิบเอ็ด ตัวนะครับ แล้วนะครับแล้วไอ้เลขห้าเนี่ยคืออะไรนะครับจำนวนบรรทัดนะครับ หมายถึงว่าจะเก็บข้อมูลของรายชื่อหรือของอะไรกี่รายการนะ เป็นในลักษณะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยก็จะเก็บข้อมูล ห้า รายการ เอาง่ายๆ อย่างเช่น คุณจะเก็บวิชาในการเรียนของเทอมเทอมนี้ถามว่าเทอมนี้คุณเรียนวิชาเดียวหรือเปล่า ตอบว่าไม่ใช่นะครับ ดังนั้นเนี่ยสมมติลงทะเบียน ห้า รายวิชา คุณก็ต้องทำ array สอง มิติที่เป็น ห้า กับ สามสิบเอ็ด อะไรในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบการใช้งานนะครับ ต่อไปนะครับคำสั่งเพิ่มเติมตัวนี้ ตัวนี้คุณจะต้องมี library ที่ชื่อว่า string dot h ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีพูดเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ string copy ถามว่า string copy เป็นอะไรก็คือเป็นการเอาตัวตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ถูก copy copy เสร็จแล้วเอามาเก็บไว้ในตัวแปรตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของการใช้งานของลักษณะของ string copy นะครับ มาดูนะครับ การให้ค่าแบบง่ายๆนะครับ บอกว่าอย่างเช่นตัวนี้สิริชัยนะครับสิริชัย ซึ่งเป็นชุดข้อมูลที่เก็บไว้นะครับ เอามาใส่ไว้ใน name column นะครับไอ้โทษที row ที่ศูนย์นะครับ row ที่หนึ่ง row ที่สอง row ที่สามอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นการ copy อย่างเช่น name สอง เอามาใส่ไว้ใน name สาม ก็หมายความว่า name สาม จะมีข้อมูลชื่อว่าสมศรีอย่างเงี้ยในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำรูปแบบแบบนี้ก็ได้นะ หรือจะทำรูปแบบแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งในลักษณะนี้เป็นการให้ค่าโดยตรงเลยนะครับ ก็คือคุณกำหนดค่ามันไปเลย อันนี้ไม่ได้รับค่าจากคีย์บอร์ดนะ หมายถึงว่าพอโปรแกรมรันปุ๊บ คุณก็จะมีรายชื่อต่างๆเหล่านี้ไว้ใน array ที่ชื่อว่า name เลยนะครับ ถ้าใส่ไป ห้า รายชื่อ ตรงนี้ช่องว่างตรงนี้นะครับก็เป็น ห้า นะครับ ถ้าใส่ไป สิบ ก็เป็น สิบ ตามนี้นะครับ อ่ะ ดูในส่วนต่อไปนะครับ พวกเราว่าโปรแกรมนี้ใช้ทำอะไร สังเกตดูนะครับตัวโค้ดเนี่ยอันนี้ให้ค่าไปแล้ว ก็คือตัวแปร name เนี่ยมีชื่ออยู่ทั้งหมด ห้า ชื่อ เก็บไว้ใน array แบบ สอง มิติ แล้วหลังจากนั้นวนลูป ศูนย์ถึงสี่ ไอในลักษณะของการวนลูป ศูนย์ถึงสี่ เนี่ยหมายความว่าไง วนเพื่อตัวนี้คุณลองดูนะครับ print name percent d นะครับ percent d ในตัวนี้ก็คือตัวนี้ตัว i นะครับ name ที่ ศูนย์ แล้วก็ string นะครับ ตัว i เนี่ยมันจะมาปรากฏที่ตัวนี้ แล้วก็ name ที่ i ตัวนี้นะครับ มันก็จะมาปรากฏที่ percent s นะครับ
ชื่อที่ศูนย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันก็จะเอารายชื่อสิริชัย สมพงษ์ สมศรี สมศักดิ์ สมบัติ ตามนี้นะครับ มาแสดงนะ ตัวนี้ก็คือลักษณะการทำงานนะครับของตัวโปรแกรมนี้นะ อ่า
ลายสม
อันนี้ต่อไปนะครับ แล้วโปรแกรมนี้แตกต่างจากโปรแกรมเมื่อกี้ยังไง โปรแกรมเมื่อกี้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ อ่ะ โปรแกรมก่อนหน้านี้มันให้ค่าไปแล้ว โดยกำหนดภายในโปรแกรม แต่โปรแกรมนี้นะครับ เป็นการรับค่าจากคีย์บอร์ด ลองสังเกตดูนะครับ scanf นะ scanf เป็นการรับค่าจากคีย์บอร์ด โดยลักษณะของการรับค่าก็คือรับค่าเข้ามา มีการแสดงผลไหม ไม่มีนะครับ ไม่มี รับอย่างเดียว วนรับค่าจากคีย์บอร์ดนะครับ